ขอเป็นตัวแทนพี่น้องเสื้อแดงและเหล่าวีรชนทั้งหลาย ที่ตายไปแล้วและก็วีรชนที่ยังเป็นมีชีวิตอยู่ เราคารวะ หัวใจหนูทั้งสอง และขอส่งความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้ได้มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อสืบเนื่องการต่อสู้ต่อไป หลังจากที่อาจารย์ได้ผ่าน ชีวิตแบบนี้มาแล้ว50 ปี ขอให้เป็นผู้นำการต่อสู้ต่อไปดีกว่าค่ะธิดาถาวรเศรษฐ์ คือ อาจารย์มาแบบ ไม่ได้เตรียมตัวนัดหมายเดิมตั้งใจจะนัดกลุ่มคนเสื้อแดงมาจำนวนหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เห็นว่าสถานการณ์วิกฤต นะฮะ เราก็คุยกัน มันวิกฤตขนาดที่เรียกว่าเรา ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน คือเราเจอสนามการต่อสู้ที่คนตายจำนวนมาก แต่อันนี้เป็นคนเป็นที่สู้กับ เรื่องของกฎหมาย เรื่องของศาลสถิตยุติธรรม มันจึงเป็นภาวะการต่อสู้แบบใหม่ ของประชาชน แล้ว มันได้หัวใจแบบเต็มที่ นะว่าเขาทุ่มเทเต็มที่ อาจารย์ก็ทนอยู่ไม่ได้ เพราะว่า อยากมา ให้กำลังใจ แต่ว่าอาจารย์ไม่ใช่ พระ ที่จะมาขอบิณฑบาตได้ แต่อาจารย์ก็มาวันนี้ตั้งใจว่ามาในนามของคนเสื้อแดง และก็ วีรชนและนักต่อสู้อื่นๆอาจารย์ผ่านการต่อสู้มา50 ปี ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าวัยของคนเสื้อแดงและคนอย่างอาจารย์เนี่ยมันร่วงโรย เยอะ ดังนั้นเนี่ยด้วยความรักและความเป็นห่วงลูกหลาน อยากจะให้ลูกหลานเนี่ยได้นำการต่อสู้ต่อไปอีกข้างหน้า อาจารย์จึง อยากจะมาขอทั้ง ชื่นชมให้กำลังใจเข้าใจสรรเสริญ แต่อย่างไรก็ตามอยากขอชีวิต ไม่ได้ขอเพื่อตัวเขา และแม้กระทั่งครอบครัวเขา แต่ขอให้กับประชาชนคนไทย ทั้งปัจจุบันและอนาคตรวมทั้งในอดีตด้วย เพราะว่าคุณสมบัติของคนอย่างเขาของน้องทั้งสองคนเนี่ยของหลานทั้งสองคนเนี่ย คือคุณสมบัติของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในการต่อสู้เพราะมันพิสูจน์หัวใจ แต่คนเป็นเนี่ย ยังไงมันก็ได้ประโยชน์ สมมติว่าถ้าเกิดเขาสูญเสียไป แน่นอน นะมันก็เป็นเรื่องที่ต้องจารึกในประวัติศาสตร์ เราอาจารย์คิดถึงว่าถ้าลุงนวมทองยังมีชีวิตอยู่ ลุงนวมทองก็คงทำอะไรได้มากกว่านี้ ผู้พิพากษาที่ท่านได้เสียชีวิตถ้าท่านอยู่ท่านก็อาจจะนำการต่อสู้ และอาจจะร่วมการต่อสู้กับเราได้ ซึ่งมีประโยชน์มากกว่านี้ และรวมทั้งแม้กระทั่งคุณสืบนาคเสถียรเป็นต้น ดังนั้น อยากจะพูดแทน คนที่ต่อสู้และได้สูญเสียชีวิตและ อนาคตด้วยว่าอยากให้เขามีชีวิตอยู่ เพื่อประชาชนเพื่อคนไทยทั้งประเทศในอนาคต เพราะนั้นอาจารย์ก็เขียนใน บัตร นะฮะการ์ดวันนี้รีบดอกไม้ก็ไม่ได้เอามา มี2ใบ เปิดอันนี้ด้วย นะคะ
ยกขึ้นสูงขึ้นหน่อยก็ได้ค่ะ
จารย์ครับ
ภายในเป็นข้อความยังไงบ้างคะ
ทานตะวันหนูทานตะวัน ด้วยความรักและเป็นห่วงหนูมากๆเราเข้าใจจิตใจที่เข้มแข็งในการต่อสู้ครั้งนี้ และถือเป็นวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่มากอย่างไรก็ตามในฐานะที่ผ่านการต่อสู้มาแล้ว50 ปี ที่ได้อุทิศชีวิตตัวเองเพื่อการต่อสู้ประชาชนที่ยังมีชีวิตอยู่ อาจารย์อยากบอกว่าชีวิตหนูต่อไปนั้นจะมีค่าและยิ่งใหญ่ บนถนนการต่อสู้ เส้นนี้ อาจารย์ขอเป็นตัวแทนคนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลายที่อยากให้หนูได้มีชีวิตต่อไปเพื่อเป็นกำลังสำคัญของการต่อสู้ของประชาชนนี่คือคำพูดจากหัวใจของประชาชนที่ผ่านการต่อสู้ ที่มีแผลเต็มตัวร่างกาย และก็ กำลังโรยราด้วยวัย ขอชีวิตหนูเพื่อการต่อสู้ต่อไปธิดาถาวรเศรษฐ์ นะเป็นเสื้อแดงเต็มขั้นเป็นอดีตประธานนปช.และปัจจุบันเป็นกรรมการทวงความยุติธรรม